ใจแน่ๆเลย
โอ้โห แม่หมอจ๋า
นี่โอ้โหเพิง
เออ จ๋าพี่
สะบัดสะโบกบ้าง
มานี่สิมาเร็วมารับเขาเลยเนี่ยโอ๊ยมารับเขา
เออ มาค่ะ
มารับเขามารับเขาเลย
เดี๋ยว นี่แหมไอโน่ขยะแขยงกูเป็นขี้เลยเฮีย โอ้โห
เฮ้ย
แหม มึงก็ให้เกียรติกูบ้างเหอะให้กูเป็นนางเอกบ้าง
ต้องให้แม่หมอดูแล
มึงกูก็แม่หมอ
นี่
นี่กูแม่หมอผีนะ
บ้านนี้มีหมอสองคนค่ะมีฉันแล้วก็
เออ
เอ้า
มีพี่สาว
มึงจะเลือกสายขาวหรือสายดำ
ไม่ใช่แม่หมาเหรอเนี่ย
แม่หมอ หืมนี่ฉันมีคนรักษาเธอนะ
โอ้แม่หมอ โอ้ยไม่ไหวแล้วจะล้มแล้วเนี่ย
นี่มันแค่ผสม
พี่วโส
นี่มันมีแค่คนผสมยา
เนี่ยจริงๆนะเขาเป็นคนรักษาคุณคุณจะต้องไปขอบคุณเขา
ก็ตอนนี้มันก็เริ่มดีแล้วก็ต้องให้พยาบาลอย่าง คำพึงคอยดูแลไม่ดีกว่าหรอ
อ๋อ
กลับบ้านเลยค่ะคุณผู้ชาย
นี่ ถ้าคุณใกล้หายแล้วอะนะ
นอนได้
คุณคุณต้องพักเยอะๆนะรู้ไหมช่วงนี้นะ ทางที่ดีเลยนะคุณต้องไม่มาที่ห้องของฉันรู้ไหม
เดินมาหาแล้วนี่ไง
เหมือนจะหายแล้วนะ
ช่างสวยเพลิดพริ้งกว่าหญิงใด ในลา ดุจดังนางฟ้า จุติลงมาหรือไร
ปากหวานจริงหนอ ฟันคำก่อยอยกใหญ่ อารมณ์ คมคาย คงเชื่อไม่ได้ที่จะ
ให้พี่เจ้าชู้ไม่เชื่อไปดู ก็ได้ที่ไม่มีใคร พูดออกจากใจกันดา
จะเชื่อได้หรือ พี่จะยึดถือดังว่า จริงจัง ว่าจา นั้นจงสัญญา หยุดง
ขอเป็นกระต่ายอ่อน ฟ้า โอ้โอ้
ขอบคุณมากนะคะ
โอ้ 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 เชื่อนะแก้วตาพี่จะรักษาคำนั้น
เมื่อใจเพลียหา ขอเพียงอย่ามาหลอกกัน
รักเจ้า เท่านั้น ขอรับประกันด้วย
โอ้โห กว่าจะรับได้เนาะ รักจริง นะพี่ อยากคิดกินฟรี แล้วพี่ ก็หนีน้องไป
เชื่อเธอจอมขวัญ ที่ไม่มีวันรักใคร ฟ้าดิน
ขอบคุณนะ
สลาย
พี่นัตเตียง
ขอบคุณอ่า
ตัวตายไม่คลาย รักเธอ
ขอบคุณพี่สาวนะครับ ขอบคุณสำหรับ ขอบคุณมาก
นี่ คุณเหมือนจะหายแล้ว ทางที่ดีนะอยู่เฉยๆพักเยอะๆ
ขอเป็นกระต่ายอ้อนฟ้า โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ เชื่อนะแก้วตาพี่จะรักษาคำมัน
เมื่อใจเสียหายขอเพียงอย่ามาหลอกกัน
รักเจ้า เท่านั้นขอรับประกันด้วยใจ
รักจริง นะพี่ อย่าคิดกินฟรี แล้วพี่ ก็หนีน้องไป
เชื่อเธอจอมฉัน โนไม่มีวันรักใคร
ฟ้าดิน
ฟ้าดิน
สลาย ตัวตายไม่คลาย
ไม่คลาย
รัก
เวลาผ่านไปทั้งสองนั้นเกิดหัวใจตรงกัน ดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจ ดูซะว่า
นี
ความรัก่ทั้งสองนั้นจะไม่ได้ไกลขนาดไหน
ทำไมเนี่ย
อ้าว โอ้โอ้
ไม่คุยกับคุณแล้ว
โอ้
โอ้ยคุณ
ไม่มีแรงอีกแล้ว
เนี่ยแล้วคุณยังไม่หายเลยแล้วมาที่นี่ทำไมลุง